สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ PR สุรินทร์นะคะ วันนี้จอมแจมกับพี่แอลค่ะ ในรายการสุรินทร์ Chat and Share ค่ะ จะพาทุกท่านนะคะ มาอยู่ในช่วงเวลา 4 โมงเย็นในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ทางเพจ PR สุรินทร์แล้วก็ YouTube PR สุรินทร์นะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจเราด้วยนะคะ
ค่ะซึ่งนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะเราก็มาติดตามภารกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งมีพระราชกรณียกิจในจังหวัดสุรินทร์และในประเทศไทยของภาคภูมิภาคต่างๆซึ่งทางเพจของเราก็จะนำเสนอด้วยและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะทางทีมข่าวของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ก็คือน้องจอมแจมแล้วก็หัวหน้ากิติวันนะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์พระราชกรณียกิจต่างๆที่สร้างความเป็นอยู่ให้กับพี่น้องชาวสุรินทร์มีไปที่ไหนบ้างที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะที่ผ่านมาก็มีลงพื้นที่ติดตาม งานต่างๆนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผ้าไหมเพราะว่า
ค่ะ
พระพันปีหลวงเนี่ยถ้าพูดถึงนี่ก็คือเป็นเรื่องของผ้าไหมเนาะเพราะ
ค่ะ ใช่
ท่านคือ
พระองค์ชื่นชอบเลย
ราชินีแห่งไหม
แห่งผ้าไหมค่ะ
ใช่ และอย่างจังหวัดสุรินทร์เราเองนะคะก็มีการส่งเสริมเรื่องของการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมด้วยนะคะ
ค่ะ
มีการส่งเสริมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเพื่อเป็นการสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่หลังฤดูการเก็บเกี่ยวนาให้เขาได้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะซึ่งถ้าจะพูดถึงข่าวสารนอกจากที่มีพระราชกรณียกิจในจังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะที่เราจะติดตามข่าวสารตั้งแต่ในห้วงที่ผ่านมาหลายๆปีละนะคะหลายสิบปีก็ว่าได้ที่พระองค์นะคะได้เสด็จลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์เห็นว่าณปัจจุบันนี้ทางกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีโครงการดีๆอะไรมาบ้างคะ
ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะทางรัฐบาลนะคะได้มีการเตรียมตั้งศูนย์ประชาสัมพันธ์งานพระราชพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพนะคะพระพันปีหลวงค่ะเป็นการเน้นสื่อสารสร้างการรับรู้บทบาทมหาราชินีผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดภาพให้ดูไปคร่าวๆในระหว่างที่เราพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะคะที่ตึกบัญชาการ1ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะนางสาวสุภมาศอิสระภักดีนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะคณะ ประธานกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วก็ได้มีการประชุมกันเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมหารือในการทำแผนการทำงานเนื้อหาแล้วก็รูปแบบการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับพระองค์ท่านนะคะซึ่งจะทำให้งานเนี่ยเป็นพระราชพิธีครั้งนี้เนี่ยดำเนินไปอย่างสง่างามแล้วก็สมพระเกียรติค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องผ่านทางสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือว่าสื่อออนไลน์อื่นๆนะคะซึ่งพี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่ก็สามารถที่จะ กดไลค์เอาไว้ติดตามข้อมูลข่าวสารไว้นะคะเพราะว่าพระราชกรณียกิจของท่านเนี่ยนานับประการเหลือเกินค่ะ
อือฮึ ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เห็นบอกว่ามีสารคดีประมาณ32ตอนนะคะ สารคดีเหล่านี้ค่ะทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็เพจ
ค่ะ
PR สุรินทร์นะคะก็จะนำมาถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้ทุกท่านได้รับชมด้วยและที่สำคัญค่ะณปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าพูดถึงพระราชกรณียกิจในจังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะก็ถ้าพี่จำได้ที่ค้นหาข้อมูลณปัจจุบันนี้ซึ่งเรากำลังรวบรวมข้อมูลทั้งหมดไม่ว่าจะมี
อืม
พระองค์เสด็จลงพื้นที่นะคะที่วัดโพสีธาตุอำเภอรัตนบุรีแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็มีการนั่งพระองค์แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอยู่บนรถไฟเนาะแล้วก็โบกมือทักทายพระสงฆ์นิกรประชาชนที่สำคัญที่เทคโนก็มีด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ที่เทคโนนี่เป็นอะไรนะ
เกาะประพาส
เกาะเสด็จประพาส
เกาะเสด็จประพาสค่ะ
ซึ่ง เขาบอกว่าเกาะเสด็จประพาสเนี่ยเป็นสถานที่ที่พระองค์นะคะเคยได้มาเยี่ยมเยียนที่ตรงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ค่ะแล้วมีการปรับปรุงด้วยใช่ไหมปรับปรุงรูปแบบนี้เป็นแบบไหนรูปลักษณ์ณปัจจุบัน
ใช่ค่ะ ก็ปรับปรุงให้ดูมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะซึ่งนอกจากนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ก็ได้ร่วมกันกับจังหวัดสุรินทร์เมื่อประมาณ2
อืม อืม ค่ะ
ปีที่แล้วนะคะ
ใช่
โดยอดีตท่านปลัด
ปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะ
กระทรวงมหาดไทยนะคะ ท่านเก่งค่ะ
ท่านสุทธิพงษ์ใช่ค่ะ
เรียกเป็นชื่อเล่นกันท่านเก่งนะคะก็ได้มา
ค่ะ
บูรณะพื้นที่ตรงนั้นใหม่ซึ่งพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์หรือว่าที่กำลังรับชมไลฟ์สดเราอยู่เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมได้เพราะว่าเขามีการจัดนิทรรศการเล็กๆนะคะให้เห็นถึงเกี่ยวกับชีวประวัติหรือว่าประวัติความเป็นมาว่าท่านเคยมาที่นี่เมื่อไหร่อะไรยังไงประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะและอีกพื้นที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือพระองค์ทรงเสด็จโดยรถไฟค่ะไปที่ เขาเรียกว่าอำเภอศรีขอรภูมินะคะถ้าจำไม่ผิดก็คือปราสาทหินศรีขอรภูมิด้วย
อืมค่ะ
มีลงกิจกรรมพื้นที่ตรงนั้นด้วยจะเห็นหลักๆนั่นก็คือนอกจากในตัวเมืองแล้วอำเภอศรีขอรภูมินะคะแล้วก็มีศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ด้วยศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะคะเรามีภาพที่หายาก
อืม
ตอนนี้เราพยายามเก็บรวบรวมแล้วก็พยายามที่จะทำยังไงที่จะ PR ให้ทุกๆคนได้รับชมนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ของทีมข่าวของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นำโดย ว่าที่ร้อยตรีกิติวรรณมณีล้ำค่ะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะคะให้เราพยายามค้นคว้าและสัปดาห์หน้าคิดว่าน่าจะเป็นรูปเป็นร่างสามารถที่จะมาติดตามได้ที่เพจ PR สุรินทร์ได้ด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งนอกจากนี้ในระหว่างนี้เราสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์พระลาน
ค่ะ
ได้ควบคู่ไปกับเพจกรมประชาสัมพันธ์รวมถึง PR สุรินทร์ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องต่อไปค่ะเป็นเรื่องภายในจังหวัดสุรินทร์เราค่ะท่านพี่แอล ช่วงนี้นะคะก็กำลังจะเข้าสู่เทศกาลมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ซึ่งปีนี้เราปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ค่ะในงานที่ชื่อว่าทสถิต
ค่ะ
ในดวงใจไทยนิรันดร์มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์
ค่ะ
2568 ซึ่งล่าสุดที่ใกล้จะมาถึงนะคะก็คือวันกิจกรรมรวมน้ำใจหลั่งไหลสู่กาชาดประจำปี 2568 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะ
ค่ะในวันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเอกชนหรือใครก็ตาม
ค่ะ
ที่ทราบข่าวสามารถที่จะนำเงินมาบริจาคได้เลยเพราะว่าถ้าพูดถึงแล้วคือสภากาชาดไทยหรือว่าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ไม่มีรายได้
ค่ะ
ค่ะเราก็จะนำเงินรายได้ตรงนี้ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้จะเห็นได้ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่กาชาดไป
ค่ะ
หลักๆนี้เป็นอะไรบ้าง
หลักๆก็จะเป็นเรื่องของ การ มอบสิ่งของ
ของ ค่ะ
ค่ะการใช่พวกอัคคีภัยหรือว่าแม้กระทั่งเป็นการมอบบ้านสร้างบ้านผู้ยากไร้
อัคคีภัยเนาะ ค่ะ
ก็มีเหมือนกันการออกบูธบริจาคโลหิตอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ก็จะนำเงินจากที่เราบริจาคจากตรงนี้นะคะไป
นำ บริจาคนี่แหละค่ะ
ร่วมถือว่าเป็นการทำบุญใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เวลาที่เราเกิดเขาเรียกว่าภัยพิบัติต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฝนตกพายุต่างๆสองหน่วยที่จะไปก่อนเพื่อนเลยนั่นก็คือปภ.
ค่ะ ค่ะ
คือป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุรินทร์รองลงมาก็นี่แหละ <laughs> สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะก็นำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของชาวสุรินทร์เหล่านี้เองในวันที่6แล้วนอกจากที่จะเป็นกิจกรรมรวมน้ำใจหลั่งไหลสู่กาชาดจังหวัดสุรินทร์แล้วเขาจัดที่บริเวณจวนผู้ว่านะคะ
ค่ะ
จวนผู้ว่าเวลาเที่ยงตรงแต่เมื่อเช้านี้พี่จัดรายการของรายการผู้ว่าสุรินทร์มาแล้วในช่วงเช้าท่านกิติสัตย์ซื่อปลัดจังหวัดสุรินทร์บอกว่าสามารถมาได้ตั้งแต่
อืม ค่ะ
10:30 นแล้วก็ที่สำคัญจะมีบูธอาหารเหมือนเดิมนะน้องแจ๋ม
อืม อ๋ออิ่ม
อิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มท้องเลยนะคะในบูธต่างๆเนี่ยมีมากมายค่ะมีปีที่แล้วนี่ได้กินอะไรบ้าง
<laughs> อิ่มอิ่มบุญอิ่มท้อง ค่ะ อืม ก็มีปลาเนื้ออ่อนเท่าที่จำได้ก็แบบเป็นของกินง่ายๆมีเนื้อวากิวด้วยเพราะว่าตอนนี้จังหวัดเราก็ได้เป็นเนื้อ
เฮ้ย เนื้อวากิวด้วยนะปีที่แล้ว
GI แล้วนะคะถือว่าดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ GI เนื้อสุรินทร์ปีนี้ก็เราก็จะได้ทานเนื้อสุรินทร์หรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันก็มีบูธมากมายนั่นก็คือเหมือนกับว่าทุกคนที่มาบริจาคเงินค่ะก็จะมีหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะคะมีบูธไว้ให้ดังนั้นก็สามารถเข้ามาได้เวลา
ค่ะ
10:30 นนะคะเป็นต้นไปและพิธีเปิดกิจกรรมเปิดงานนะคะบริเวณจวนในเวลาเที่ยงตรงค่ะนะคะทานข้าวเสร็จหรือว่าทานอะไรเรียบร้อยแล้วตอนแรกขึ้นมาก็คือไปลงทะเบียนก็คือสามารถมา
ค่ะ
walk in มาได้เลยนะท่านบอกไม่จำเป็นว่าจะต้องโทรมาติดต่อใครอยากบริจาคร่วมทำบุญ walk in มาได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าพูดถึงเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ในงานช้างมี เขาเรียกว่าอะไรนะ60
อ่า
บาทเขาเรียก
สลากกาชาดค่ะ
ปีนี้เห็นบอกว่ามีอะไรบ้าง
ปีนี้เขามีรางวัลเยอะมากซึ่งปีที่แล้วเนี่ยถ้าใครได้ติดตามทางรายการเราอยู่ทุกวันนะคะเราก็จะเคยพูดไปว่าปีที่แล้วเนี่ยเขารางวัลที่1ไม่ออก
ค่ะ อืม
ไม่มีคนมารับรางวัลนะคะเขาก็เลยยกให้เป็นรางวัลที่2ของปีนี้นะคะแล้วก็วันที่1ก็ยังเป็นรถเหมือนเดิมนะคะก็เป็นตามที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะคะสีขาวมิวเอ็กซ์
ค่ะ โอ้โหสีขาวโอ้โหเห็นท่านปลัดบอกว่าราคารางวัลที่หนึ่งในล้านกว่า
ล้านกว่าค่ะใช่ แต่ถ้าเกิดว่า
ซื้อแล้วยังซื้อแล้วยัง
ซื้อแล้วค่ะแต่ถ้าเกิดว่าได้ถ้าคุณเป็นคนที่โชคดีมากๆอ่ะแค่60บาทคุณก็ได้ราคาร้านนี้ไปแล้วนะ ใช่แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีทองมีหม้อหุงข้าวมีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆรถจักรยานยนต์อะไรต่างๆที่ทำให้เราได้พากันลุ้นในค่ำคืนวันที่26พฤศจิกายน2568ซึ่งในระหว่างนี้ก็สามารถที่จะหาเลือกซื้อไม่เรียกว่าซื้อสิเขาเรียกว่าเป็นการร่วมทำบุญดีกว่า
ค่ะ ร่วมทำบุญดีกว่าค่ะ
ค่ะ นะคะ
ค่ะก็คือตรงจุดนี้ถ้าหากว่าใครก็ตามท่านใดที่ไม่ได้อยู่สุรินทร์นะคะถ้าหากท่านใดที่อยู่สุรินทร์ก็สามารถไปติดต่อที่ว่าการอำเภอได้ทั้ง17อำเภอหรือที่จังหวัดสุรินทร์ก็สามารถติดต่อที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ค่ะและในบริเวณงานช้างเองบริเวณเวทีกลางนะคะก็จะมีบางส่วนเจ้าหน้าที่เอาเขาเรียกว่านำไปขายแต่ท่านปลัดบอกว่า3วันแรกปีที่แล้วหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เร็วมาก
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าคนที่ได้รับรางวัลเนี่ยรางวัลใหญ่ปีที่แล้วเนี่ยซื้อใบเดียวเองนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมที่เราไปทำข่าวอ่ะ
ค่ะซื้อใบเดียว <coughs> ใบที่เหลือเขาแจก
<laughs> คือ <laughs> คนที่แบบว่า เหมือนกับว่ายังไงอะคนมันมีดวงอะเนาะ
<laughs> คนมีดวงค่ะ
จะใบเดียวก็ได้ไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะมันอยู่ที่ดวงจริงๆแหละนะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยที่เพจที่หน่วยงานเราก็มีเหมือนกันใครที่รับชมอยู่ก็อย่าลืม
แล้ว หน่วยงานมี สนใจ
ลองเลือกเบอร์มาได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวน้องเหมียวเขาจะเช็คเบอร์ไว้ให้ข้างหลังนะคะอ่ะ
ใช่ ค่ะ
อีกหนึ่งที่อยากจะแนะนำหรือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กำลังใจนะคะก็คือชาวสุรินทร์เราเด็กและเยาวชนเรานะคะที่ตำบลอูโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ก็คือน้องมะนาว
ค่ะ
ก็เป็นการส่งกำลังใจให้น้องมะนาวนางสาวพิชยาดากุลรัตน์นะคะลูกหลานคนสุรินทร์ค่ะ
อืม
ติดทีมชาติไทยร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียค่ะ
โอ
ซึ่งเป็
้
นติดทีมชาตินักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี
ค่ะ
เข้าร่วมแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชียวันที่ 1-8 พฤศจิกายนที่เมืองอันมานประเทศจอร์แดน แล้วก็ติดทีมชาติรุ่น 15 ปีด้วยนะคะ รายการของกรมพลนักเรียนโลก 2025 ที่เมืองชางโจวประเทศจีนวันที่ 3 ถึง 13 ธันวาคม 2568 ก็ไปร่วมลุ้นร่วมเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจคนสุรินทร์เยาวชนคนสุรินทร์เราด้วยนะคะ
โอ้ถ้าพูดถึงแล้วบอกว่าสุดยอดเลยนะของเรานี่มีทั้งยกน้ำหนักมีทั้งนักวิ่งอันนี้คือข่าวใหม่นะเนี่ยว่ามีนักวอลเลย์บอลด้วย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะในส่วนของพูดถึงมีข่าวอะไรอีกไหมที่จะเพิ่มเติม
จริงๆช่วงนี้ก็อยากจะให้
เชิญชวน
เชิญชวนค่ะ
ค่ะ ก็เป็นการเชิญชวนนะคะสำหรับใครที่จะร่วมนะคะ ร่วมสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายค่ะพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะซึ่งจัดที่ วัดสารลอยพระอารามหลวงนะคะ
ค่ะ วันนี้เวลา 17 นาฬิกานะคะใครที่ อยากจะให้ทุกคนได้ไปร่วมนะคะ
ใช่ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งก็จะจัดไปเป็นเวลา 30 วันนะคะ
ใช่
ค่ะ
เริ่มต้นนี่คือวันที่27ตุลาคมไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะจนถึงนู่นวันที่24พฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ
ก็บริเวณศาลาการเปลี่ยนเลยแล้วแต่งชุดแบบไหนน้องจำ
ถ้าเป็นข้าราชการก็จะเป็นชุดปกติขาวไว้ทุกข์ค่ะแต่ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็จะเป็นการแต่งกายไว้ทุกข์ค่ะอ๋อมีคอมเมนต์ค่ะ
ค่ะ มีคอมเมนต์นะคะมีคอมเมนต์ด้วยว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ถ้าหากว่าใครเราก็ยังเกรงๆอยู่ติดความไร้สาระของรายการเดิมนะคะก็อาจจะมีเสียงหัวเราะบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะอยากให้ทุกคนแบบว่าฟังข่าวแล้วก็แบบสนุกสนานนะคะได้พูดจาหัวเราะกันบ้างเพราะ
เดี๋ยวเรามา อ่านคอมเมนต์กัน ค่ะ ก็จะจัดไปเป็นเวลา
พอ
30 วันนะคะ
เรา มีข่าวเกี่ยวกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตนะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้เราเขาเรียกว่าเศร้าโศกเสียใจทั้งประเทศดังนั้นเราก็เลยคิดว่าการที่เราพูดคุยแบบ เป็นกันเองง่ายๆสบายสไตล์ของ Chat and Share ก็น่าจะดีกว่าถ้าหากว่าคำพูดคำใดนะคะทำให้ทุกๆท่านเขาเรียกว่าระคายใจเนาะก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ค่ะมาอ่านคอมเมนต์กันนะคะคุณชัดชัย
<laughs> ค่ะ ค่ะคุณชัดชัยว่ายังไงบ้างคะคุณชัดชัยนี่เป็นแฟนรายการตัวยงของเราเลยนะจะมาทุกสัปดาห์เลยไม่รู้หลงรักใครสักคนในนี้หรือเปล่า
เขาบอกว่างานช้างจัดเหมือนเดิมไหมครับ
อืม
จัดเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าเราเปลี่ยนรูปแบบการจัดงาน
นะ ค่ะ ค่ะ รูปแบบการจัดงานก็คือในประเด็นที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้น มีคนบอกว่างานประกวดนางงามจัดเหมือนเดิมไหมคะ จัดเหมือนเดิมและที่สำคัญมีให้เลือกด้วยคุณจะเลือกอะไร
อืม
<laughs> มีหลายอย่างเลยนั่นก็คือประกวดธิดาผ้าไหม ธิดาผ้าไหม ประกวดธิดาช้าง ประกวดเดินแบบเลือกอะไร หลายเลือก แล้วต้องอยู่ถามด้วยว่าอยู่ช่วงวัยไหน
ค่ะ
มี talent ด้วยtalent จะประกวด
ช่วงอายุช่วงวัยช่วงน้ำหนักด้วยนะ
ช่วงอายุช่วงวัย ประกวดลูกทุ่งด้วย
อ่าค่ะ
ลูกทุ่งนี้แต่ว่าประกวดลูกทุ่งนี้ต้องแบบว่าต้องไป test เสียงตัวเองหน่อยนะ
ค่ะ
เพราะคู่แข่งเยอะมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะพี่ๆเขาเรียกว่าพี่ๆจากต่างอำเภอทั้ง 17 อำเภอเนาะได้ยินมาบอกว่าซ้อมมา1 ปีเลย
อืม
ลูกคอแบบสุดๆใช่ค่ะ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ ค่ะซึ่งก็ยังมีการจัดงานเหมือนเดิมค่ะแต่ว่ามีการปรับรูปแบบงานนะคะแล้วก็
ค่ะ
การ ออกแบบงานให้ดูสมพระเกียรติค่ะซึ่งก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะวันที่ 15-26 พฤศจิกายนในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์กับงานที่มีชื่อว่าทัศถิตในดวงใจไทยนิรันดร์มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์
ค่ะ
ปี 2568 ค่ะวันนี้จอมแจมแล้วก็พี่แอลนะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรายการ Chat and Share นะคะเจอกันได้ใหม่ค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปทางเพจ PR สุรินทร์และ YouTube PR สุรินทร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจเราด้วยนะคะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ